สาวน้อยคึกคัก <laughs> ส่งเสียงด้วยนะ ส่งเสียงด้วย คึกคักใหญ่ <laughs> ไปแล้ว
ลงไปเติมน้ำ
มาแล้ว มาแล้ว เออ เออ เออ
โอ้ย วิ่งมาอย่างนี้เลยนะ
เออ เออ ขาหลัง เออ ส่งเสียงด้วย โอ้ เออ โอ้ เขาเห็นลูกเขาเล่นแรงเนาะ เขาเรียกลูกกลับคืน คุณแม่ มาแล้ว <laughs> ปูลง ปู โอ้ย นั่นเห็นไหม บอกว่าให้ปูลง <laughs> เออ โอ้ แม่ก็ห่วงลูกนะ นั่นนะแม่นะ โอ้ คุณแม่เนาะ ไม่อยากให้ลูกมาเล่นแล้ว เรียกลูกกลับ ลูกฟังไหมลูก ไม่ฟังค่ะ มาแล้ว ไม่ฟังค่ะ มาแล้ว เออ หนูชอบเนาะ หนูสนุกนะแม่ เออ เรียกลูกกลับคืน โอ้ย เอ้ย เอ้ย แม่เพิ่นก็ได้ โอ้ เขาเรียกลูกกลับคืนด้วยเสียงอย่างนี้เหรอ เดินตาม เดินตามพ่อแล้ว โอ้ ส่งเสียงด้วย โอ้ ส่งเสียงด้วย เออ
นอนนี่ นอนนี่ เออ มา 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 เออ มา มาแล้ว มาแล้ว มา มา
นี่นี่นี่เขาอยากให้อ่อนอยู่นี่นี่ เออ เขาอยากไปนอนด้วย ให้เขาไปนอนด้วยหน่อย หนูพารุ่งเอ้ยมีเพื่อนแล้วนี่ มาไปหลับเฉยเลย โอ้หนูเหนื่อยแล้วเหรอ วิ่งไปวิ่งมา ยืนหลับแล้ว ยืนหลับนะคะ ตอนนี้ หนูเหนื่อยแล้ว หนูวิ่งเล่น หนูขอยืนหลับแป๊บ ง่วงค่ะ ง่วง เอ้ย ง่วง คุณแม่กับพี่ชายก็ยืนโยกไปโยกมา สาวน้อยก็ง่วง อย่าแกล้งหนูนะ งงค่ะ หนูน้อยงงว่าพ่อแกล้งอะไรหนูเนี่ย แอบก่อนค่ะ แอบ